สวัสดีครับมาพบกับรถที่จะทำมาหากินที่เก่านะครับเนาะวันนี้ผมจะพามาหาเห็ดนะครับเนาะ อยู่ที่ป่าที่ไหนมหูนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับนี่น้ำห้วยน้ำห้วยนะครับน้ำห้วยกลางดงนะครับกลางดอยกลางอย่างนะครับเนาะนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับในป่าข้างนั้นนะครับนี่หาเห็ดนะครับเห็ดรวมนะครับจะเห็ดอย่างแน่นะครับ เห็ดสารพัดเห็ดนะครับเนาะนี่นะครับ สารพัดเห็ดนะครับนี่ผมหามาได้สักพักนะครับเนาะผมจะให้ดูนะครับ อืม นี่นะครับนี่เห็ดแดงเห็ดอย่างหมูนะครับน้ำมุ้งน้ำมากหมูแหล่ๆดำๆเอาหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพ่อเดี๋ยวผมจะถ่ายด้วยครับเนาะไปครับไปต่อครับ นี่นะครับอยู่ในป่าเพกป่าอย่างนี้นะครับเนาะ การหาเห็ดก็อยู่ที่นะครับมันต้องเข้าป่าเข้าดงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเห็ดอันนี้ก็เอานะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นี่เห็ดแหล่ๆดำๆนี่เอานะครับนี่กินนะครับนี่กินนี่กินเออเหมาะนะครับ นี่ อ่านี่นะครับ ท่านผู้ชมโอ้ยผมก็ไม่ได้เอาขานะมันน้ำเนาะจับเอานะครับมันก็ดีดแน่นะครับเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ โอ้ย นี่นะครับเห็ดนี่นี่กินนะครับนี่ อ่ะไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวผมพ่อผมจะถ่ายให้ดูนะครับเนาะท่านี้ถ่ายบรรยากาศไปก่อนนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปน้ำนะครับ ให้ดูกลางป่ากลางดงไปน้ำนะครับเนาะหาไปน้ำนะครับ ถ้าได้เบิ่งกล้องก็บ่ บ่ไหวนะครับเลย เขี่ยของอย่าล่มยุงเลยครับเนี่ย นะครับ คนก็หาหลายนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดหยัดแป๊บนึงกันเนาะ นี่นะครับการหาเห็ดหาหยังนะครับเนาะก็จังซี่ครับน่านข้าเจ้ากับมาหาทอดมาหันละครับข้าเจ้ากับมาคือกันครับ นี่นะครับ การทำมาหากินกันนั่นนะครับเนาะแต่ว่า มันไผมันมันนะครับพอได้เห็นก็เอานะครับพอได้เห็นก็ย่างเฮือนจังซี่นะครับเนาะก็บ่เป็นหยังนะครับตามธรรมชาตินะครับเนาะ การทำมาหานะครับบ่ได้มาซื้อนะครับเนาะเอานะครับ นี่นะครับข้าเจ้าก็มาทางนี้คือกันนะครับนี่ จักบาทใดแม่งไหนบ่ฮู้นะครับเนาะเดี๋ยว ไปถามข้าเจ้าหมานบ่นะครับเนาะนี่นะครับ เออหมานบ่ครับ เอาได้อยู่เพื่อนโอ้จะเหลือกระตังกระตากับมีนะครับผู้บนหมานนะครับเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวผมขอตัดภาพแป๊บนึงครับเนาะ ครับอันนี้ก็มาพี่นะครับเนาะ แต่ละคนก็หาหน้าดำคำเครียดกันครับ นะครับ แทบจะไม่ได้นะครับ นี่เขาเจ้ากับมาทางนี้กันครับนี่ นี่ครับ หลายคนเนาะครับโอ้ยบุญนี่น้องนะครับ หาเห็ด รถหลายหลายเดี๋ยวผมขากลับผมจะถ่ายดูนะครับเนาะรถนะครับเนาะ โอ้อันนี้ก็แมงคับนะครับ นี่แมงคับนะครับ ได้ละลายละลาบนะครับเนี่ย นะครับ อ่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงครับเนาะ นี่นะครับข้าเจ้าก็มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันครับจากบ้านไหนเมืองไหนนะครับเนาะนี่กันนะมาหาเห็ดกันครับ แต่ เดินทางไกลเติมเลยครับเนาะแต่ละคนนะครับอยากเขาอยากเขาอยากนะครับเนาะบ่อยากทำมาหากิน นั่นแหละ <laughs> เออนี่นะครับมาหลายคนหลายคนนะครับเนาะ อ่ะผมก็จะยาวทางนี้นะครับเพิ่นมาทางนั้นผมก็จะไปทางนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมมันจะเห็ดขาวๆคือเอาหมดนะครับตัวนึงนะครับ เห็ดยังก็เอาหมดนะครับเนาะแต่มันดีกินนะครับเห็ดบ่ได้กินก็บ่เอานะครับเบียตายนะครับ อ่ะไปต่อครับ นี่นะครับมากันสามคนนะครับก้มงะงะนะครับจะได้บ่ได้เดี๋ยวไปดูในกระตาของข้าเจ้ากันเนาะ นี่ครับมากันสามคนเท่านี้นะครับ ประมาณนะครับนี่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 
แล้ว
นี่นะครับขาวจ้วเห็ดนะครับ ก็ไปล่างขาวกว่านี้นะครับ <laughs> นี่นะครับมากันสามคนครับ นี่ เออนี่นี่เขาเจ้าหาจังซี่นะครับเคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาก็ได้นะครับนี่ ยังผมไม่ได้ครับหาวนะครับเนาะ นะครับ เท่าก็เอานะครับไม่หวานเท่ากว่านี้ก็ยังเอานะครับมันว่านะครับอ่าเอาหมดนะครับ อ่า ไปเรื่อยๆครับเนาะผมจะตัดภาพไประยะระยะไปนะครับ นี่นะครับเห็ดนะครับ เห็ด นี่เดี๋ยวขออนุญาตใช้อันเท่านะครับเด้อขออนุญาตเด้อ นี่นะครับเป็นเห็ดอันนี้นะครับเห็ดคานะกินได้ครับแต่ว่าต้องเอาไปล้างน้ำหนึ่งดีๆก่อนครับนี่นี่เห็ดคานะครับ เห็ดคานะครับผู้เป็นผู้กินก็กินครับหนึ่งนะครับ อ่า ผู้กินก็กินผู้ไม่กินมันเพี้ยนนะครับอ่าไปต่อนะครับ นี่นะครับมีหอดไข่งูนะครับเขาเจ้าเคี้ยไข่งูแตกหมดนะครับ ข้าวนึกว่าเห็ดมาจากนั้นนึกว่านึกว่า ลูกเห็ดกับมาจากนั้นเคี้ยนะครับไข่งูครับเนี่ยแตกหมดนะครับเนี่ย เนี่ย นะครับอันตราย <laughs> โอ้โหจนแปนมันมันนอนเนาะมันนอนอ่ะ
นี่มันนอนอยู่นี่ได้นี่
เออ อุ้ย
จักคน
ขยักขยงนะครับ
นั่นยังสดอยู่เลย
อ่า เออ นี่นะครับเห็ดนะครับเอ้ยทั้งตื่นงูแน่ทั้ง เห็ดแน่มาจาก เห็ดมาจากไข่งูครับมันคือๆกันนะนี่นี่นี่ดีกินนะครับตัวนี้ดีกินนะครับ นี่นะครับดีกินนะครับ อ่า มันดีหนีดีหมีนะครับดีกินดีกินนะครับ ไปต่อนะครับ
แถวนี้พวกเขาได้หาอยู่ได้เฮ็ดนั่นเลย
เออเห็ดนาแลหน้าม่านก็เอาหมดนะครับหนึ่งนะครับแกงนะครับ นี่นะครับ ขยันหาขยันได้นะครับโอ้ยนะครับ ขยันหาขยันได้นะครับ มาเด้อครับเด้อมาหาเห็ดน้ำกันนะครับเด้อ นะครับหมูไอ้ปลาไหนมาหูกันนะครับผมก็บ่รู้จักนะครับว่าปลาตรงไหนนะครับ <laughs> ก็มาหาก็คือจะบ่พอกันนะครับเนาะอยู่คนละปลาแล้วครับ อ่านี่นะครับ ไปอย่างนี้ทั้งสี่แล้วครับเนาะอ่ะ ไปต่อนะครับเรื่อยๆครับ นี่นะครับ โอ้ท่านพ่อไข่งูไข่งูก็ตื่นนะครับ ตื่นหมดแล้วครับนี่จักไข่งูจักไข่เห็ดนะครับอ่ะ นะครับตื่นแล้วครับนี่นี่ ยุงแล้วนี่นี่ ไปเลยครับเนาะ เอานะครับออกจากป่ามาแล้วนะครับ นี่มาทะลุไปอีกแล้ว จักมองไหนเป็นมองไหนเด้อครับเด้อเนี่ยครับ โล่งจึงปืนนะครับบาทนี่นะครับ พูดนะครับ ข้าเจ้าก็ไปหาไปทางนู้นก็มีนะครับจะกลุ่มใดไปบ้านใดบ่ฮู้กันครับ อ่ะไปต่อนะครับเนาะนี่นี่นี่บรรยากาศของในป่าในดงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบรรยากาศนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่แต่ละคนก็ดำคำเครียดนะครับหานะครับ ไปเรื่อยๆครับเนาะมันจะตัดภาพไปก่อนครับ นี่นะครับเห็ดเห็ดไข่นะครับเห็ดไข่เห็ดไข่นะครับ หรือโอ้ยเนาะ นี่ครับเห็ดไข่เห็ดนี่นะครับนี่ นะครับ เก็บ ไปต่อนะครับ โอ้ยมันก็ ธรรมดาเดียนนี่นะครับเด้อภาพนะ นะครับขึ้นมานี่ก็ทะลุพอหินใหญ่แล้วครับนี่ ป้าโทษนะครับหินในป่าในดงนะครับ คือปากถ้ำนี่นะครับเนี่ย เนี่ย หินใหญ่ขวางอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ โอ้มีซองอยู่ครับนี่นี่นี่มีซองคือหนทางนี่ครับ โอ้สมัยระเบิดระบันจะย่างมานี่ก็ประจักครับนี่ นี่นะครับนี่เป็นคือคือถ้ำนี่นะครับ นี่นะครับ คือปากถ้ำปากหยังนี่ครับเนาะ โอ้ สมัยก่อนคือย่างมานี่ก็ประจักครับ เนี่ย นี่ครับจงโปงจังปางนะครับเนี่ย เนี่ย นี่นะครับ นี่ทางยางไปนี่นะครับ นี่นะครับ เอาโอ้เขาเจ้าหาเฮ็ดคือกันนะครับเนี่ยจะมาทางทางไหนมาหูครับเนี่ย เนี่ย นะครับ อ่ะไปต่อนะครับเฮา นี่นะครับ สมัยก่อนคือย่างขึ้นนี่ก็บ่จักผมก็บ่ฮู้นะครับเนาะแต่ว่าเป็นคล้ายๆหนทางนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมานี่ครับนี่ก็อุโมงค์มันนะเนี่ยครับ นี่ โอ้หินนะครับนี่ นี่นะครับ ตั้งอยู่โคอยู่คาอยู่ครับ เนี่ย นี่เป็นหนทางขึ้นมาเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย แล้วสมัยก่อนก็จะย่างขึ้นมานี่ก็บ่จัก เนี่ยนะครับ อ่ะนี่โอ้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นถ้ำมาจากหรือจังไหนมาจากนะครับเนี่ย <coughs> นี่อย่างนะโอ้คือข้างข้าวอยู่นี่ครับเนี่ย โอ้ มันจะมานอนอุ้มลุ่มอยู่นี่เด้นะครับเจ้าที่มันนะครับเนาะ ไป อันนี้คอยทรายอยู่นะครับเนาะ นี่นะครับโอ้ย ผมก็ เบิ่งเองนะครับเด้อ นี่นะครับ นี่มันใหญ่ก็ดูเองนะครับ อยู่ครับได้อยู่ครับ ได้แล้วแรงอยู่ครับ <laughs> ได้อยู่นะครับ นี่นะครับก็เจ้าก็มาหาเฮ็ดกันครับอ่าต่างคนต่างทำมาหากินกันนะครับเนาะ <laughs> นั่นแหละนี่นะครับ ถ่ายไปน้ำเก็บไปน้ำนะครับเนาะแล้วแรงอยู่นะครับเฮ็ดก็ได้ แต่ละคนเนี่ยมันมีการเยี่ยมนะครับหน้าเขียนคำเขียนหมดครับฮ้อนนะครับอยู่ในป่านี่ครับเนาะอ่ะไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มาด้วยกันสามคนเท่านี้นะครับ โอ้ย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 มันตายย้อนหาเห็ดแล้วนั่น <laughs> เขาได้ โอ้ยของหินละล้มหัวฟาดนี่ว่ายุงมีเลยนะ อ่ะเป็นระยะระยะไปนะครับเนาะตัดผ้าไปอีกครับ นี่นะครับท่านผู้ชมผมจะพามาเบิ่ง เออแม่น้ำโขงนะครับน้ำกำลังเออขึ้นอย่างหนักแล้วครับนี่ นะครับ นี่นะครับ โอ้นะครับบรรยากาศทั้งนั้นครับ ทั้งหาเห็ดทั้ง ท่องเที่ยวไปน้ำนะครับเบิ่งในแม่น้ำโขงนะครับ โอ้มันกระเด็นเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ ปาดโถนี่นะ นี่ นี่ครับปาดโถ นี่นะครับเสียงนะครับ นี่นะครับแม่น้ำโขงนะครับเนี่ย ตรงข้ามนี่เป็นฝั่งสปปนะครับฝั่งนั้นนะครับ คนละฝั่งกันครับนี่นี่ที่ฝั่งไทยนะครับนี่เนี่ย โอ้น้ำนะครับเนี่ย อ่ะบรรยากาศไปน้ำนะครับเนาะ ท่องเที่ยวไปน้ำกลางป่าเลยนะครับ โอ้ยตกหลายบ่หลายน้ำเออขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ย เอาละครับ ไปต่อครับหาเห็ดต่อนะครับ นะครับหาเลาะๆสายโขงนะครับเนี่ย ฟังเสียงเขาเจ้ารถไอ้เรือเขาไปหาปลานะครับใส่มองใหญ่มอง สามสิบตาพุ่นแหละครับเขาใส่ปลายังบ่หัวครับ <laughs> ปลาคือปลาเครื่อง โอ้นี่ข้าเจ้าอีกกับอีกกลุ่มหนึ่งครับนี่ข้าเจ้าก็ลงมาหากันครับอีนี่อีกกลุ่มหนึ่งครับนี่นี่นะครับ ฮะหลายกลุ่มหลายก้อนนะครับ หลงยากนะครับตั้งไหนกับพ่อได้แล้ว ข้าเจ้าหาเห็ดหาหยังนะครับ อะไร จับ โอ้ก็เห็ดอันนี้นะกี้นี่แหละ ใช่ เห็ดแดงเห็ดแดงน้ำหมากเห็ดแดงน้ำมันจาคือกัน อ่ะไปต่อนะครับ จะตัดภาพไประยะระยะไปนะครับเด้อ นี่นะครับข้าเจ้าพักมือนะครับ <laughs> ห้อนนะครับข้าเจ้าก็พักอยู่นะครับเนาะเอาไปต่อนะครับข้าเจ้าพักครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างนอกนะครับนอนรถเต็มนะครับบุญนิดๆหน่อยๆนี่บ่บ่สู้นะครับบ่สู้หาเห็ดนะครับเอาละครับ นี่นะครับโอ้ย เสียงนกเสียงกาเนี่ยเด้อครับเด้อมันต้องบรรยากาศตาม แพะตามป่าตามภูเขาดาวดอยนะครับเนาะนะครับ เอาพ่อกันอีกแล้วนี่อีกอ่ะ โอ้ทางนี้ก็พ่อคือกันนะครับเนาะอ่ะไปต่อนะครับ นี่นะครับเห็ดเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บเห็ดเห็ดจังสีนะครับ เอาไปเรื่อยๆนะครับเออพอเก็บไปน้ำนะครับ ทั้งได้จะบรรยากาศน้ำนะครับทั้งหาเห็ดฟอมนะครับวันนี้ครับเนาะ นะครับ ขออย่าใช้เท้านะครับเด้อเพราะมันหกนะครับบ่กล้าใช้มือนะครับ นี่นะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ดูที่กับปลาเพกนะครับท่วมหัวท่วมเก้าเนี่ยครับ ไปต่อนะครับ เอ่อ ครับอันนี้เป็นว่า คนก็หาเป็นหมู่กันครับเนาะ จักมาแต่บ้านใดแม่งไหนกับมาจักกันครับ พ่อกลางป่าครับครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับข้าเจ้า <laughs> หมานบ่ครับ <laughs> หมานอยู่สันครับพอแล้วแรงย้อนนะครับเนาะแต่ละคนครับโอ้สีนักๆนะครับกระตาแต่ละคนครับนี่นะครับ บ่ต้องได้ซื้อในหานะครับเนาะเพราะว่า เราดูเห็ดออกก็ต้องหาเห็ดฟองนะครับ อันนะครับ เราดูเห็ดอ่อนครับขออนุญาตแป๊บนึงครับดูนะครับ ป้าโทษนะครับนี่นะครับบ่ธรรมดานะครับป้าโทษนะครับนี่นี่นะครับได้เยอะนะครับ นี่ แต่ละคนนะครับ <laughs> อ่า นั่นแหละ อ่าเมยแล้วครับ มาไกลกับเมยนะครับเนาะ <laughs> นั่งแล้วครับ อ๋อกำลังเดียว <laughs> เออ อ่ะอ่ะนะครับ เขาเจ้ากับกลุ่มใหญ่นะครับเนาะจักกลุ่มใหญ่นะครับ นี่นะครับ ได้บรรยากาศได้ คนใหม่นะครับเนาะ นี่ครับขออนุญาตถามอันนี้กันนะนี่บันไดบ่ครับนี่กระตาไม้นะครับ นี่ก็ได้บะไซยอกันนะครับอ่า นี่นะครับได้บะไซยอกันนะครับ อ่า เขาเจ้ากลุ่มใหญ่นะครับ นี่นะครับน้ำตกนะครับน้ำตกกลางป่ากลางดอยนะครับ นี่สวยงามมากครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ปะการังยังโหนี่นี่นี่ครับเขียวๆปื้อนี่ครับ อ่ะไปต่อนะครับ นะครับเห็ดแดงนะครับ หนึ่งนะครับนะ ต้องเรียกนะครับเห็ดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เอาเป็นหนึ่งยามมันยามมันมีนะครับยามมันมีก็บ่มีพอดอกนะครับนี่ นะครับพ่อนี่อีกแล้วครับข้าเจ้าก็หาเห็ดมาพ่อกันอยู่นี่นะครับใกล้ๆนะครับนี่นะครับ พ่อก็อยู่นี่แหละครับ นี่ข้าเจ้าก็มา ผู้หมานกับหมานนะครับผู้หมานก็คือผู้หมานนะครับเนาะนี่นะครับ นี่ครับ นี่ อ่ะ ครับวันนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วครับเนาะผมก็จะจะได้กลับบ้านนะครับเพราะว่า มันห้อนนะครับเนาะ ได้เฮ็ดกับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะค่ำแล้วครับเนี่ยครับจะค่ำแล้วครับนี่ได้เฮ็ดกับประมาณนี้ครับเนาะเพียจะล่างแล้วครับนะครับหลายสมงอยู่ครับนี่นะครับ นะครับก็ล่างบอดีกับสีแง่นะครับเนาะ นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะขอตัวได้แค่นี้นะครับเนาะเพราะว่าคลิป คลิปนี้ผมจะได้หานะครับนี่มาแล้วครับคนทั้งนี่มาทำกันสามคนครับ นี่ครับ นี่ก็ได้คือกันนะครับ นี่เฮ็ดสมปีสมปังนะครับเนาะแล้วแต่นะครับ นี่แล้วแต่นะครับ บ่ผิดหวังนะแต่ละคนนะครับ หนึ่งก็ได้นะแกงก็ได้นะครับ เอาละครับเจอกันคลิปหน้านะครับรถศรียาทำมาหากินกันครับเนาะคือ ติดตามคลิปหน้านะครับ คลิปหน้า ก็ จะไอ้ทำเมนู แกงหรือจะนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอพักแค่นี้นะครับ เดี๋ยวทีมไทยเดี๋ยวผมจะถ่ายรถดูว่ารถมาหาเฮ็ดนี่จะลายบ่ลายเดี๋ยวผมทีมไทยให้ดูนะครับ อ่ะ กล่าวว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ครับอันนี้ก็ ออกมานอกนะครับเนาะนี่นี่นะรถเขาเขาเจ้ามาหาเฮ็ดนะครับนี่นะครับ นี่ผู้ออกไปกันหลายนะครับ นี่กับข้าวก็มาขายลูกชิ้นก็มาขาย ห่อในป่านะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับ ได้ขายในป่าดงก็มีนะครับเนาะนี่ นี่นะครับรถมาหลายนะครับ